เหมือนยืนงงอยู่บนดงผัก เก็บไม่เคยชนะเลยดู เก็บไปแล้ว งอกออกมาใหม่ เก็บไม่เคยทัน เอาไปให้มันกำลังกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะเก็บไปฝากเพื่อน คนจีน แถบนี้ไม่มีคนไทย เดี๋ยวจะไปฝากเพื่อนคนจีน ให้เขาเอาไปกินกับลูกเขา เขามีลูก กินไม่ทันจริงๆ